โต้มอนนะครับตัวนี้โต้มอน
ยัง
อยู่ ยังอยู่เปล่าเดี๋ยวหลุดอีก เดี๋ยวหลุดอีก
มีอะไรช่วยไหมครับ
เอาผ้าเย็นกับยาดมหน่อย
โอ้โหแหม
ยาหอมยาลมต้องการไหมครับ
มาแล้วครับมาเกี่ยวสายเกี่ยวสาย
เกี่ยวเหยื่อให้ก็ได้ครับไอ้เกี่ยวปลาก็ได้ครับ
เกี่ยวสายเกี่ยวสาย
โอ้มาพันคันนี้อีกเนี่ยดูสิเนี่ย เดี๋ยวมาโดดขึ้นเรือพอดีพี่มนต์ อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยกหน่อยเดี๋ยวยกคันหน่อย
พันเองพันเองแล้วกัน
เดี๋ยวยกคัน โอเค ไปขึ้น ให้ลงรอดเปล่าวะ
ตุ้ยกี่โลตัวนี้ตุ้ย
ก็ต้องมี เกือบ3 โล
เกี่ยวเลยครับ
เนี่ย
โอ้โห
เกี่ยวนะครับเกี่ยวนะครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเถียง ก๊อกสอง
ครับ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยปลา
นู่น
อุ้ย
โอ้ยถ่ายไม่ทันทุกทีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ
มาผม้ถือให้พี่เจิด
ยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ย
ตัวเดียวเหรอ
ดูด
โอ้โห พอดีเลยคันนี้พอดีเลยคันนี้
ดำ หมดแรงแล้ว
ตีมันกระโดดอีกทีพี่เจิดตีก่อน
เฮ้ย
ตีมันกระโดดอีกทีก่อนพี่เจิดเดี๋ยวตีไป
เอาตะขอถูๆหัวนะครับ ไม่รู้เกี่ยว
<laughs> อยู่
เปลี่ยนสีเลยว่ะ
ท่านประธาน เฮ้ย3 โลกว่า
โอ้โห2 โลก็ถึงจะเก่งกันเนี่ย
โอ้ย
มันแบน
ปลากินคันนี้อีกเอายุ่งแล้วเอาแล้วชิบหายแล้ว เอาเอปิดกล้องตัวนี้ทีเอ
กด
หายแล้ว